ยังยืนหยัดมาผ่านกาลเวลากว่าร้อยปี สืบสานสร้างคนดีสู่ภูมิปัญญา สากล
ถึงศาสถานวิชาการที่หลากล้น อยู่ยังยืนหยัดมาผ่านกาลเวลากว่าร้อยปี
สืบสานสร้างคนดีสู่ภูมิปัญญา สากล
มุนีโกวดลพระราชทานนามกร หากงามไม่ยิ่งยนราชมงคลพระนคร
เจ้าบัวฉลองขวัญ
สดใสเหมือนฟ้าสร้างสรรค์
กราบเรียน ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รองศาสตราจารย์สุภัทราโกศยกานนท์ กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่า ในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2559 มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านอธิการบดีกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ในวันนี้ โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2559 นี้จัดขึ้นตามนโยบายของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เพื่อเป็นการแนะนำแนวทางในการเรียนการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสม
ท่านผู้บริหาร คณาจารย์และนักศึกษาในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เมื่อกี้นักศึกษาก็ได้เห็นพิธีนะคะการอัญเชิญพระมหาพิชัยมงกุฎซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นครูอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจ ที่ได้เข้ามาศึกษาในสถาบันการศึกษาแห่งนี้เพราะชื่อของมหาวิทยาลัยของเราเราก็ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คำว่าเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะราชมงคลพระนครแปลว่าสิ่งอันเป็นมงคลของพระราชาและเรายังได้รับพระราชทานตราพระมหาพิชัยมงกุฎเป็นตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะคะ
ข้าพเจ้า ขอประกาศคำมั่นสัญญาว่า จะปฏิบัติตน เป็นพลเมืองดีของชาติ เพื่อถวายความจงรักภักดี แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดไป พร้อมกันนี้ ข้าพเจ้า ขอมอบตนเป็นศิษย์ ต่อท่านอธิการบดี ผู้บริหาร คณาจารย์ทุกท่าน และขอปฏิญาณตน
เช่นราชันแห่ง
ความล้ำค่าในตน
พิธีสู่ขวัญนักศึกษาใหม่
ภริตวานะเมตังสเมตาพระทาน ตา อวิคิตจิตตาพริตังพนัน ตุ สาธุสักเค ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าตุกจอชั้นในกามาสวรรคา
สี สีสุภสวัสดิ์พิพัฒน์ ธนพล สัพพมงคล ทั้งหลายในมิง ควัน
นั้นได้แก่ความเพียร ไม่เกียจคร้านเชิญหน้าภายหลัง ก็จะได้สำเร็จมีความพร่ำเลิศสัพพธรรมานุภาเวในนี้
พระราชวาทของ สมเด็จพระปิยมหาราช หน้าที่ของคนในชาติคือว่ามีหน้าที่ที่จะต้องมีรักซึ่งกันและกัน พระราชทานสอนไว้ด้วยว่าเราจะต้องกระทำการตามกำลังของตนที่จะกระทำได้เพื่อให้บ้านเมืองของเรามีความสุขรุ่งเรืองขึ้น อ่อนน้อม เป็นสุภาพชน ไม่เห่อเหิมลืมตัวอะไรเนี่ยเคยได้ยินนะสุภาษิตไทยบทนี้จงอย่าหลงลืมตัวเป็นวัวลืมตีนเคยได้ยินไหมครับ เนี่ยผู้ใหญ่ท่านสอนมาแบบฟังที่ไรรู้สึกเตือนใจเราได้มากอย่าหลงลืมตัวเป็นวัวลืมตีน ทำอะไรสำเร็จนี่อย่าสำคัญตน คนก็ทำอะไรสำเร็จกันมามากมายตั้งแต่เรายังไม่เกิดนะ แต่เราสิทำอะไรเป็นความสำเร็จต้องยกความดีความงามนั้นให้กับครอบครัวให้กับครูบาอาจารย์ ที่พร่ำเพียรสอนเรามาไม่ใช่ไปวัดรอยเท้าท่านนะครับจะจบแล้วครับ เป็นพระราชวาทพระบาทเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้กับลูกหลานเยาวชนไทย ถือเป็น พระมหากรุณาธิคุณปกเกล้า ให้กับลูกหลานเยาวชนไทยตราบจนทุกวันนี้นะครับ
กองทัพอากาศเหล่าที่3และเหล่าที่4ผู้ถือป้ายได้แก่นาวาอากาศโทหญิงเสงี่ยมอ่องผ่องใส และนาวาเอก
Down, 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 down,
เอะไร